สวัสดีครับพ้อกับคนพันเลาะครับ อันนี้ก็เตรียมของครับสิกลับบ้าน นี่ครับ อื่นเช้าก็สิเดินทางแล้ว ก็จะมีกุ้งเนาะเอาไปฝากลูกหลาน มีกุ้งมีปลาครับนี่เป็นปลา
อันนี้เป็นปลาโด
นี่เป็นปลาโดครับ
อันนี้มีแต่ปลาโด
น่าจะเป็นปลาโดครับ
มีแต่ปลาโดเบิดเบิดเลย
ก็เอาไปให้แม่เฒ่าคั่นส้ม
อืม
เตรียมแพ็คของครับมื้ออื่นเช้าก็เดินทางแต่เช้านี่กล่องโฟมเมาน้ำแข็ง นี่ครับจะมีปลาเอาปลาน้อยนี่ใส่จ้ะ
อืมปลาน้อยปูวัดค่ะ
บ่ไปเด้อนั่น
บอก ค้างานค้าติดงาน ตั้งใจบ่คักเลย
นะครับ
เพิ่นผากปลามาให้แม่เฒ่าซีเพิ่น
อืม ครับ
ให้ปูบัตรไปเสาะเก็บปลาจบเจือปลาน้อย
ถุงบ่ เอาลงเบิดถุงเลยจ้ะ อืม
เอาลงยังสิเด้
อืมสั่นแล้วกล่องนั่นก็อัดน้ำแข็งแล้วก็ปิดเลย
แล้วก็จะเอามาต้อนแม่เฒ่า
นี่จะใส่อีกใส่ให้ลูกหลานเนี่ยกิน
ต้อนลูก
กินน้ำกับบ่ทัน <laughs> มาหลายๆ
เพิ่นหาหลายได้หลายโพดอันนี้หาเองเด้ปลาโดนี่มีแต่หาเองเลย
อืม ครับเบิ่งกล่องเฮาสิพอบ่ ว่าบ่น่าสิพอนะกล่อง ว่ากล่องหนึ่งมันได้แค่สองตัว
น่าจะบ่เบิดเด้มันตัวใหญ่นะ อันนี้เอาถุงออกบ่
เอาถุงออกเอาถุงออกเลยซะนะแกะถุงออก เพราะว่าใส่ทุกทีลังหนึ่งมันจะได้แค่สองตัว
เนาะตัวละสี่โล
บ่เอาออกก็ได้เออค่อย ซุมนี้ถุงหนานี่แกะออกแล้วนะ อืมมันได้ถุงละสองตัวแค่นั้น
อันนี้แกะออกซะ
แกะออกเลย
เพราะว่ามันเวลาเขาเต็มแข็งเนี่ยมันบ่ได้เซในงานไง
เอาปลาคอก็ได้ปลาอย่างน้อยๆมาลงตัวนี้เออ
สิได้อยู่
ได้เออให้ยังปลามันมีตัวน้อยอยู่ตัวนึงเอามาลง
คือว่า
ลังมันสิแตก
คือสี่เออ
เออจังซี่ล่ะก้อย
ข้อยคือคิดบ่ออก
อันนั้นเป็นปลาคอครับ
อันนี้ปลาคอ
ปลาคอ
อยู่ผีก็บ่มีไปกินเนาะอยู่สองคนเลย ก็เลยสิเอามาให้ คนทั้งพุ่น
เหลือจากตัวอยู่หั่นนะเหลือสามบ่
น่าจะเบิดมั้ง
เอาปลามันมีตัวน้อยของอดวนอีกตัวหนึ่งอยู่ใส่
ก็อยู่ในนี่เด้
เออเอาใส่ลังนี่เลี้ยงลังลังนี่ก่อนจึงเทน้ำแข็งใส่กัน นะครับ เตรียมของเมียบ้านมื้ออื่น จุดขายของหนึ่งวัน กลับบ้านกัน ครับกุ้ง ให้ลูกหลานกิน กลับก็กลับบ่โดนครับกลับมือเดียว <laughs> ข้างน้ำผู้เฒ่าคืนนึงแล้วก็เดินทางกลับ
ตัวมีแต่ใหญ่ๆ ตัวสี่โล
นะครับโตปลาใหญ่คักเลยปลาดู สิบเบ็ดมาได้นี่จะใส่สามโลขึ้นสี่โลอย่างเดียวมีปลาคอนี่ครับโลเจ็ดปลาคอตัวเดียว กล้วยหัวกล้วยหางคือยังตัวนี้ไหม
เอานี่ก็หัวมาพี่อันนี้ก็หัวไปพุ่นไหม อันนี้มันปลาคอ
อืม พอดีเลยสามลัง ขยะ ครับ น้ำแข็งเออในกระติกนั่นแหละน้ำแข็งใส่ครับ ของนี้เขาจะเอาขึ้นรถไปเลยคืนนี้ครับแต่งของเราจะเอาขึ้นรถไปเลย ปิดเลยตู้เย็นเพราะว่านั่น เดี๋ยว เปิดฝาท่านไหมเปิดนู่นเปิดนู่น พ่นพ่นคางพ่น เอองัดกัน
เอาเจ้าของโยตัวเขาโยไม่ได้
อ่ะ จะมาไทยไปขาย ล้างมือก่อนนะครับ ให้เพิ่นไทยให้เดี๋ยวผมเทน้ำแข็งให้เพิ่นคราวนึง
อันนี้เราเกียมมือ
น้ำ
เกียมปลาเอามันคือเป็นน้ำแข็งเร็วใช่ปะ เป็นน้ำเร็วแท้
อย่าบอก ผมกว่า
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เอามือให้ยายเพิ่นเฮ็ดส้มเพิ่นอยาก อันนี้ของเด็กๆกุ้ง ของเด็กน้อยนะ มาตอนลูกหลาน
หาวัตถุ
ทับมันตัว เต็งแล้วเราก็จะฟิตไว้
ทุบตัวตรงนี้ก่อน
เอาเกลือมาตบมัน มันจึงบ่ละลายเร็ว
เห็ดปูนแล้วก็อ่ะ ขวด
อ่ะ นี่เราจะเตรียมของเนาะ
อืมได้ มันหลายพวกกรอบ สั่นกระตบมันลงนั่นนั่นเออหอบเลย
มันบ่หลาย เดี๋ยวอันนั้นลง
เพื่อมันฮอดมื้ออื่นเช้าในฮอดบ้านก็จะเที่ยงเที่ยง ฝาไปปิดเบิ่งกันนะฝาปิดได้บ่ นี่ทุบเอาอันนี้ไปอีก
แล้ว อันนั้นไม่เตียงตัวนั้น
เออมันล้นอยู่ตัวนั้น นะครับเขาก็จะอัดน้ำแข็งมาสิเอาเกลือมาใส่อย่างน้อย ของต้อนมันครับ แล้วเขาก็จะเคลียร์ขึ้นรถไปเลยแรงนี่มื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นก็อาบน้ำแต่งตัวไปเลยครับเดินทางออกแต่ดึกครับมื้ออื่น
เอาเกลือโรยเพื่อบ่ให้
ใส่อีกเกลือเอามาอีก
เพื่อบ่ให้มันละลายเร็ว ให้น้ำแข็งมันจับตัว
เกียร์ตัวนี้ก่อนจะเกียร์ตัวนี้ก่อนให้มันเหลือหน่อยเหลือหลายให้มันได้หอบใส่ตัวนั้น ของโปรดเด็กน้อยเลยนะ กุ้งซื้อไปเท่าใดก็บ่พอกัน ทุบใส่ตัวนั้นนะ ตัวนี้มันเย็นอยู่แล้ว ก็จะมีผลไม้ครับ มีลำไยกับทุเรียนกวนไปให้เด็กน้อยครับ อื่นก็สินามาเต็มรถเหมือนเคยครับ มารับ <laughs> เต็มรถทุกเที่ยวเด็กน้อยลูกหลานหลาย ครับเคลียร์ตัวนั้น คันบ่พอก็กวดตัวนี้ไปอีก
ว้าพอแล้วนี่ อันนี้มันบ่ได้มีหยังเลย เพราะว่าตัวนี้นี่มันพอดีเป๊ะนะ
ครับผมไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวผมซีนปิดฝาให้เพิ่นก่อน เทปกาวมานำอยู่โต๊ะนะของฝากเขาสามกล่องบรรจุลงลังเรียบร้อยครับ กับผลไม้อีกหนึ่งถุงใหญ่ๆนี่แม่นี่แม่ก้อเทปกาวไหม
ใช่
นั่นแม่ก้อบักใหญ่อยู่โต๊ะอันไหมผมไปแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวรอเป็นการเดินทางของเรามื้ออื่น
เจอกันมื้ออื่นปากเซ
สิฮอดบ้านจักโมง